นี่นี่ หักดังโป๊ะโป๊ะนั่น พุ่นน่ะ เป็นยังสิบ่งาม ว้าย ใหญ่ๆ อันนี้ พุ่นน่ะ สุดยอดขนาดนั้น หักยอดกวางตุ้งเสียงดังโป๊ะโป๊ะ สุดยอดบ่จ้า สุดยอดบ่ วันนี้สวยเลือกได้ค่ะ น้อยๆ แน่ๆ กระดังโป๊ะโป๊ะพุ่น บ่จักอึดจักอยากพุ่น เต็มไปหมด มันเป็นดงอยู่พุ่น
เขาเก็บแบบนี้
ไม่ต้องลอกก็ได้ มันอ่อน ที่จริง
ลอกออก
ไม่ต้องลอกก็ได้นะ มันอ่อนอยู่แล้วนะพี่จง
สุดยอดพุ่น ผู้ให้กำลังใจเพิ่น เฮ้ย
บ้า อันนี้ไม่ต้องไปสะสมหรอก ไม่ต้องไปใส่ฟิตเลยไอ้นี่
ไม่ถึงฟิตหรอกค่ะ
ไม่ถึงฟิต จ้า โอ้ย อีนางเอ้ย หักงามๆ เนี่ย
หักมันสิคือเด่นตัดตียาย
เออ
เออ เจ้าก็เลย
จังสี่มันก็ได้แต่ยอดก็อัน
เอาเจ้าสิกินใบมันสะบ่ สิเอาใบมันให้นำ
บ่แม่นใบกินอันนี้ต้อง
อ่ะ ก็จำเลยเด้อนั่นน่ะ ที่หักมันน่ะก็จำแล้วนั่นน่ะ
นั่นน่ะ
นั่น อุตส่าห์ทำดีด้วยแล้วก็กลายเป็นความผิดอีก
นั่น
เฮ้ย แม่ใหญ่นี่ เจ้าแม่นเล่าคักเดี๋ยวนี้
นั่น เบิ่ง
อุตส่าห์เฮ็ดให้ดีๆ แล้วก็ยังจ่มอยู่เด้เดี๋ยวนี้ เอานั่น ก็ย่องจักบาทเนี่ย
เอ้ย นั่น เดี๋ยว
โอ้ย
บ่ต้องเก็บหรอกสั่น เดี๋ยวเฮาเก็บเอง มันเก็บบ่งามเว้ย มันเก็บบ่ถืกใจเว้ย
เฮ้ย เรื่องมาก คนยังสั่งเรื่องมาก
คนเฒ่าจังซี่แหละ
ผู้เฒ่านี่เรื่องมากอีหลีเด้ ผู้เฒ่านี่เด้ อุตส่าห์
เก็บบ่งาม เก็บบ่ถืก บ่ถืกใจ
เอาตัดกับเต็ดมันสิคือกันติ ก็ยังเว้าอยู่ โอ้ย เบื่อผู้เฒ่านี่ <laughs> นี่จ้ะพ่อแม่พี่น้องเห็นบ่นี่ เม็ดปีที่แล้วมันหล่นนี่ เห็นบ่นี่ ตรงที่เขาเจ้าไถไปแล้วนี่ เดี๋ยวเขาเจ้ามาไถถิ่มหมดนี่ พุ้นนะจ้ะ เห็นบ่พุ้น พุ้นนะ เขาเจ้าไถปีที่แล้ว เม็ดปีที่แล้วที่มันเกิดมานี่พ่อแม่พี่น้อง
เป็นหย่อม เป็นหย่อมแล้ว มันงามขนาดเลยนี่
พุ้นนะ พุ้นนะ เอ้ย พุ้นนะ อันบ่มองอันกระโกลกเกล็กๆ นี่นั่น อันมองมันบ่เกิดอีกแล้ว เห็นบ่นั่น ไถแล้วนี่ เขาลงอันชุดใหม่แล้วเนี่ย อากาศมันเริ่มนี่นะ กรีขึ้นมานี่ก็ไถทิ้งหมดแล้วนี่ เขาลงชุดใหม่ไปแล้วนี่
รีบมาเก็บเพราะว่าไม่แน่ ไม่รู้มันจะไถวันไหน
ไถทิ้งทุกปี เพราะว่าเขาไม่ปลูกซ้ำซาก DENMARK
ไม่ได้ปลูกแน่ๆ เลยเนี่ย
ไม่ได้ปลูกค่ะ ไม่ได้ปลูก เม็ดปีที่แล้ว ปีที่แล้วเป็นดงเลยไม่เห็นเหรอ ใช่ค่ะ มันเป็นแนวเขียว อันนี้คือเม็ดปีที่แล้วมัน
เขียวใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะ ทำเป็นร่อง ปลูกเป็นร่อง
ไม่ได้เป็นแนวเดี๋ยวมันเกิด
กระยอมกระแยม ปีนี้ไม่ปลูกเขาปลูกไม่แน่เขาก็จะมาลงข้าวโพด ลงไอ้พวกอย่างอื่น ลงโซกกับหัวน้ำตาลอะไรประมาณเนี้ย
ตรงนี้เขาจะเปลี่ยน ตรงนี้เขาจะเปลี่ยน จะเปลี่ยนทุกปี
เป็นไม่แน่ก็มาลงหัวน้ำตาลเนี่ย
เหลือน้อยหนึ่งแล้วนี่
บอกกันไปบอกกันมาแบตหมด
จ้า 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 โอเคจ้า จ้า จ้า
ดังโป๊ะโป๊ะ
พรุ่งนี้มาเก็บก่อน เก็บเยอะๆ เลย
มาเก็บซุมื้อหั่นละ ช่วงมันเก็บกินได้ช่วงนี้ อุ้ย เอาแน่น่ะจ้า เอาแน่น่ะ จะแม่นคักหลายนั่นน่ะ อุ้ย พู้นน่ะ พู้นน่ะ ผู้ให้กำลังใจก็เลย จักว่ากอด จักว่าหอม จักว่ากอดรัดฟัดขากันไว้ เฮ้ย เธอก็เลยเนาะ
ไว้ซื้อหั่น
พู้นน่ะ เหยียบตีนกันพร้อมเด้อ ตายแล้วหมูเหยียบตีนกา <laughs> เฮ้ย สะออนนี่ จังแม่นบ่ไปเกิดอยู่เมืองไทย ไทยทางบ้านเฮาได้เก็บกินนำแหน่ จังของฟรีจังซี้นะ แต่ให้รวยก่อนสิปลูกเป็นผัก ให้รวยอัน 30 ล้านลอตเตอรี่ก่อนเด้อ จะไปซื้อที่ปลูกกันของเงินถิ่มไว้ เขาเจ้ามาขนเอาไปกินขนไปขาย เฮ้ย คันแข้วบ่มาแหละ บ่เอาเงินดอก เขาไปเก็บกินไปโลด เก็บไปขายโลด เฮ้ย ใจดีบ่ดีล่ะ คันนั้นปลูกต้นได้มันออกใบเงินแฮงที่ปลูกคักกว่านั้นอีก
ปลูกแจก
ปลูกแจก
ปานนั้นบ่ปลูกดอกผัก สิปลูกเงินให้งอกงาม
ก็ปลูกหมดนั่นละ
ไปหยิบเอานะ
ปลูกหมดหั่นละ เอามันหยังนะมาเดากันแงบๆ อยู่หั่น
มาหลาย มาหลาย มาเดา
เออ คักแล้วหมาเจ้านี่ยาย
ดมกลิ่นไอ้นั่นหรือเปล่า คนเป็นเมนหรือเปล่า
จอยนี่ละ มันก็บ่มาเดา <laughs> เพราะว่าหมามันรู้อยู่ว่าจอยบ่ค่อยนั่นกับหมาปานใด หมาเขาสิรู้ว่าผู้ใด หมาน่ะเขาสิรู้ว่าผู้ใดมักหมาบ่มักหมาเด้อ เขาสัมผัสได้เด้อ เขาสันชายก็เลยบ่มาวนจอย ขนาดจอยเป็นอันนั้นนะ <laughs> ว่าไปวนมันตีน่ะนะ มันสิเหยียบก้านคอมันน่ะ เลยบ่มาวนซะแหละ <laughs> บ่ไปจอยเอ้ย โอ้ย คักแล้วนี่ พุ้นน่ะ เอ้ย อันนี้นะ มื้อนางเอาขอไปที่ทำงานเบิดละนี่ ลวกกินจักหน่อยก่อน พุ้นน่ะ เอ้ย จะแม่นงามคัก พุ้นน่ะ ทั้งเก็บทั้งหอบ พอแล้วพอแล้ว พูดนะโอ้ยสุดยอดพูดนะ สุดยอดของความสวย
นี่เก็บก็ไอ้นั่นตรงนั้นเมื่อกี้นี่ ได้หลายขวดอยู่
โอ้น่ะเก็บผักเก็บเงินพร้อมหมดตัวนี้
นี่ได้อยู่หลายบาทอยู่
บาทโท จ้า อบหมูกรอบๆพูดนะ
เอาไปหลอกเอาให้งามอยู่เด้อยอด
ใส่กระตาเจ้าน่ะไปนะ ไปฝากหมูที่โรงงานนะ เนี่ยพูดนะ อวบๆงามๆทั้งนั้นเลย
เอออันนี้ก็บ่ต้องลอกก็ได้มันอ่อนอยู่
มันอ่อนอยู่แต่ว่าพูดถึงว่าอยากกินก้านมันน่ะนะพูดถึงว่าเฮาก็เนี่ยตอนนี้เฮาก็เลือกได้อยู่เนาะ
อืม ตอนนี้ก็เลือกได้อยู่
เดี๋ยวก็ไถทิ่มแล้วเจ้าสิห้องให้
เออสิบอกว่าสิให้สิให้ให้หยัง
ให้แล้วเนาะเขาก็ไถทิ่มแล้วสิเก็บใส่กินบัดทีนี้
อุ๊ยเห็ดงามเด้ยิ่งเดินยิ่งเจอ
ระยะเป็นกลุ่มอยู่พุ่นเฮา
ของแข้งของขาเนี่ยหักแข้งใส่ว่า
สว่างกันค่ะ
สวัสดี หมาสวัสดีไอ้นิดยังมากมา ตามตูดต้อยต้อย ตาม ตามตูด
เจ้าได้กระเดาดัก
ตามตูดต้อยต้อย ตามตูดไอ้นิดต้อยต้อยเลยเว้ย
ขาเดี๋ยวก็ขาเข้าไว้เพราะปานเด็กหน่อยนะ
แม่แม่อย่าไปจากหนูแม่ตัวเขาว่า
ตามตูดไอ้ต้อย
เออ
ทางนี้ก็งาม ทางนี้ก็งามทางนั้นก็งามเด้ เปิดอันนี้ก็งามเอง
จึงก็ตั้งว่าแล้วก็บ่ไปใส่หา มันเก็บแต่ย่อมๆนี่แหละก็ยังว่าอยู่
มันไปลอกเอาเอง เดี๋ยวพรุ่งนี้มาหาเก็บสวยๆ ถือตะกร้าออกมา เอาถุงปุ๋ยดีกว่า เดี๋ยวเขาเห็น เดี๋ยวเขาบอกว่าอ้าวเผื่อเขาปลูกพี่เททิ้งเลย
<laughs> ก็บ่ได้ปลูก เม็ดเก่ามันก็เบิ่งกะลงกะแหลงก็เกิดจังซี่นะ
เออ
ปลูกมันซะสิเป็นจังซี่
คันปลูกเนี่ยมองเนี่ยมันเขาบ่ปล่อยให้ว่างเนาะ
เม็ดเก่า แม่นจ้ะ นี่เม็ดเก่าจากปีที่แล้วมันในตรง
พี่ก็เลยว่าถามไอ้จอยเขาปลูกไหมเนี่ยหรือว่าเขา
คือพี่ไปเก็บอยู่ไอ้คริสเตียนแฟนพุ่นน่ะ
จ้ะ
ไปฮอดคริสเตียนแฟนพุ่นเด้
ปัดติโท ใจเอาขนาดเนาะ
เป็นปลาเป็นดงแบบนี้แหละ
มันงามขนาดเนาะ
อะไรยายเอ้ยเดี๋ยวเป็นลม
ไอ้จอยเอ้ยไม่ไหวสักทีหรอก
แต่ว่า
คลานไปคลานมา มองไปอันนั้นก็สวย อันนี้ก็สวย ไม่ต้องลุกออกจากป่าเลยเว้ย
อยู่นี่แหละวันนี้แหละ
พี่อิม พี่อิมหอนอ้อยเด้อ
เริ่มออกดอกจนเขามาไถถิ่มเขาปลูกแนวใหม่ใส่
ป้าดไอ้นี่เอ้ยตรงนี้มันสวยอีกแล้วนี่
ไอ้เป็นดอกสวยเบิด
บ่
สวยหมดแล้วเว้ยเนาะ บ่ได้เข้าบ้านจักเทื่อเลยนี่
ใครอยู่ดอกบ้านเพิ่นอยู่ตรงข้ามกับอันดงมัน
กินกาแฟบ้านพี่อิมแฟนพี่อิมจ้าจะม่อง
กลับ4 ทุ่มนั่นล่ะ
กินกาแฟแล้วก็นั่งคุยกับพี่อิมจะข้าวจังสิกลับ
นั่งกับพวกเจ้าข่อยสิเมื่อยกินข้าวกับพวก
เหลือบอกกะว่าน่ะ
เหลือ
มันไม่อร่อยแล้วมันนุ่ม
ก็ว่า
ทอดใหม่ๆอุ้ยกรอบไม่มีใครมากินเลย
ก็นุ่มหลาเวลาเฮาอุ่นมันก็นุ่มธรรมดา
นุ่มนุ่มนุ่มอันมันบ่ได้เหนียวเด้ที่หนูกินเบิ่ง
วันที่ว่านิดมาวันนั้นพี่ถั่วก็แช่ไว้แล้วเห็นไหมพี่ว่าจะทำให้กินบังเอิญไปคลานอยู่บ้าน ไม่ได้แต่ผัวพี่ถามผัวพี่
ไผ
พี่นอนกอดห้องน้ำเลยนะ
เธอเป็นไผล่ะเพิ่นว่าโอ้ยก็เป็นย่านี่ล่ะเออ
ไม่พี่ไม่เมาหรอกแต่ว่ามัน
มึน
ไม่เมานะไม่เมานะ
เธอเป็นไผนี่เพิ่นว่า
เออ
ก็เลยนั่งอยู่เฝ้าหน้าประตูพี่อิมเข้าบ้านไปนอนไอ้เสียเขาบ่นอนบ่บ่บ่
อืม
ตัวไปรอดอันพี่สินั่งเบิ่งตัวอันออกไปก่อนเพิ่นว่า
เออ
ท่านที่เฮาสิเบิ่งคนเมา
เมาขนาด
หลายเมาคักเมาแน่
เองอะไรวะมีขาย ที่นี่ไม่มี
เป็นยังไงจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าอุ้ยสุดยอดนะจ๊ะนะสุดยอด กวางตุ้งจากกวางตุ้งสุดยอด กวางตุ้งสวยๆของเราเลยจ้ะคุณนะเฮ้ยคุณนะสุดยอดจ้ะสวยงามมากพ่อแม่พี่น้องเกิดอีหลีสวยงามมากจ้ะแต่ละช่อนี่ขอบอกว่าเลิศมากคุณเฮ้ยเอาละจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้าคลิปนี้ขอฝากไว้แค่นี้นะจ้ะเด้อกราบขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามที่มีให้ Enjoy Lifestyle in Denmark จ้ะสวยงามมากสวัสดีค่ะ ขนาดเด็ดยอดแล้วหล่นตะกร้าพุ่นนี่อุ้ยจักสิเก็บเอาจังใดพุ่น